เอาเฮสวัสดีคนไทยจิ้มใหญ่ข้างทางที่ขอทานข้างถนนที่มีคนจนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่มีคนบ้าที่ยายืนดูดเป็นกระชาวันนี้ก็อยู่ผมเกินเดิมครับในเกมเดิม BlockmanGo หลัง วันนี้ก็มาเล่นกับน้องๆกันหลายคนเลยครับหลายตัวด้วยซ้ำ คือวันนี้แบบขอจากวันนี้คือแบบพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเรียนแล้วคือ วันเปิดเทอมวันแรกครับคือผมก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมหูเพื่อไปโดนคำสั่งเสริญของผอ.ที่ต้องพูดเกี่ยวนโยบายโรงเรียนแน่ๆที่นอนหลังจากนั้นกูต้องเตรียมพร้อมไงคือวันนี้ก็ทำคลิปไม่นานมาก แต่ก็คือทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วกันที่กูทำได้ เพราะเนื่องจากคนเราเพราะคนอย่างกูนี่คือมหาเทพเลยนะเว้ยต้องทำคลิปดีๆแล้วไม่สัตว์เปิดมากูแม่งไปยืนโดนยายใช้อยู่มึงมาตีเตียงกูแล้วเหรอ ไอ้เวรกรรมไอ้งามไส้ ลืมบอกไปครับนี่คือด่านใหม่ครับที่แบบเพิ่งเข้ามา มันเป็นด่านที่แบบค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวคือด่านสวนสนุกเองครับ คือกูก็ไม่รู้ชื่อด่านดอกช่างแม่งมันเถอะชื่อด่านอะ แต่ที่แน่ๆน้องแดงมันห้าวเราเป็นคู่อริกับน้องแดงมันนาน10 ปีแล้วมั้ง น้องแดงครับพี่มีโอกาสให้น้องเลือกนะ โดนฟรีเดอร์สามพี่ไหมน้อง วันนี้ก็ไปกับน้องไอ้คนครับ ยิง โดน เอาไอสัตว์น้องไปเอายังไม่คุย อย่ายุ่งกับน้องกูน้องกูคนของรักกูอย่ายิงอย่ายุ่ง ยิงแม่งเนี่ยอย่าตายซะ ตายไหมไม่ตาย โอเคคือวันนี้ก็ไม่ได้กับน้องรักไก่คนครับน้องรักเบอร์2น้องรักเบอร์1แล้วคน อีกรักแล้วก็คนไม่รู้จักอีกหนึ่งคนครับนี่ อาจริงเฉยๆคนหนึ่งมาครับแต่ อาจารย์กูอยากให้มันแบบเล่นได้5 คนอะแม่งน่าจะเฟี้ยวเรื่องอยู่ คือบางคนที่แบบเขาไม่มีโอกาสเล่นกับผมไงคือก็อยากเชิญเขามาแต่พอดีแบบ คนมันคบไปก่อนไงคือก็ไม่มีโอกาส บางคนก็บ่นแล้วโหรอพี่มานานแต่ก็ไม่ได้สักที บางคนนี้คืออยากทำคลิปผมมากแต่ผมก็แบบจะพูดไงเดียคือแบบ มันเอาลงไม่มันคือแบบยังไม่มีเวลาว่างจริงบางเวลาแบบมันก็ไม่ว่างอ่ะ นี่แบบเนี้ย นี่สัตว์จะฆ่ากูเหรอกระจอกเว้ยคนอย่างพวกมึงอ่ะกระจอก ไม่ได้ครึ่งความเก่งของกูเลย แต่เมื่อกี้ก็เกือบเหมือนกันนะน้องเกือบไปคุยกับรากมะม่วง อ้าวน้องรักของเราบอกว่าให้ถอยมั้ง แต่กูอ่ะคือกูคนจริงไงกูอ่ะคนจริงไม่จริงจัง ไอสัตว์มันลบนูฟิลทันกูได้ ไม่น่าเชื่อ คือเมื่อกี้น้องน้ำเงินเราโดนมาตีเตียงเราแล้วน้องน้ำเงินก็แตกคาเตียง ไอสัตว์ใครทำรูไว้ ใครเจาะรูไว้เหี้ย แป๊บหนึ่ง เฮ้ยน้องอย่ามาเอาบล็อกมากันพี่นะไอ้เหี้ยกูจะลอย แป๊บนึง ลอยก่อน วันนี้ก็ตั้งใจเล่นหน่อยคือแบบคือกูฝึกฝีมือมาเดียวไงครับคือกูฝึกมาอย่างดีเลย ตั้งแต่วันที่ไม่ได้เล่นมาคือกูฝึกฝีมือเท่านั้น นี่ฝีมือดาบติดคิ เอามาเลยน้องเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดเอาให้มันรู้ไปว่าพวกเราคือใคร กูเปื้อนเองน้อง ปรับโหมดเองก่อน โหมดตีรอบตัว ไม่น้องราคาตายแล้ว ตีรอบด้านเว้ยกูอะ อุ้ยอุ้ยเหี้ยแตกกูแตกกูแตกเนี่ยแตกจริงด้วยไม่รอด โอเคก็ตัดมาตายสองเลยกูรู้สึกแบบตาเมื่อกี้คือกูประมาทไปไงคือกูแบบเล่นแบบ ไม่ตั้งใจเล่นไปนิดนึงแต่ตานี้ไม่ใช่เว้ย เพราะตาเมื่อกี้กูโดนยายใช้ ไอ้เมื่อกี้ที่กูไม่ค่อยเก่งเล่นแบบมือไม่ค่อยถนัดนั่นคือยายกูใช้กูอยู่ ทำให้ผมแบบเสียเวลาไปหลายเวลาครับ แต่ตานี้ยายไม่ใช้กูแล้วกูจะโชว์ความเทพโชว์ความแข็งแกร่งโชว์สิ่งที่กูสะสมมานับล้านปี เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัดศูนย์ออกไปอ่ะไอ้เหี้ยเหลือแค่1 วันพอ ตอนนี้ก็รอเกมเริ่มไปก่อน เอ้ยไม่ค่อยชอบเลยไอ้เหี้ยด่านเนี้ย หนึ่งในด่านที่ไม่ค่อยชอบ ตัดไปตอนที่เกมเมอร์แล้วกันครับเพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวไป โอเคก็ตัดมาครับตอนนี้เกมก็ได้เริ่มไปเรียบร้อย บอกให้ถ้าคุณเล่นแบบด่านเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งครับที่คุณต้องทำนะครับ การเล่นการเตียงที่แบบจะให้คุณเก่งนะคือคุณต้องทำครับ ตอนต้นมาคุณต้องรีบไปกลางครับต้องรีบไปเพราะหาจุดไอ้พวกคนโง่ๆที่แบบไม่กันเตียงแล้ว ต่อไปกับตีเตียงมันด้วยความเร็วแสงครับตอนนี้เราเห็นน้องแดงแล้วครับที่มันเหมือนจะต่อมากลางที่นอนมาเป็นคู่อริของเราอยู่แล้ว คู่อริเหรอมึงแม่งแน่เหรอมึงเก่าเหรอเก่าเหรอเดี๋ยวก็โดนหรอก ไม้กายสิทธิ์ กูโดนไม้กายสิทธิ์มันตี น้องรักช่วยพี่หน่อย เออ น้องรักเบเอาไม่รับผมแดกไอ้คนดาบมันเลยเอาให้พี่รับคนเดียว พี่ไม่ใช่รับนะเว้ยพี่เป็นลุก ใจพี่รับไม่ได้ แย่ แต่เหมือนเพื่อนเราจะโชว์เทพในการสร้างพื้นที่ท้ายกูตกไปตายได้ ถ้ามึงให้กูตายไหมกูจะไม่โชว์กูจะไม่เชิญไอ้พวกเคี้ยนี่มาทำคลิปกูเด็ดขาดเลย เพราะกูจะนับเลยว่าพวกเคี้ยนี่แม่งตัวอันตรายของการทำช่องกู นี่วันนี้กูจะมาเล่นแบบมุมมองแบบความโกงระดับเวล9เฮ้ มันอยู่ข้างหลังกูก็ตีได้เนี่ยคือมุมมองแบบ Free Fire หาเตียงก่อน หาเตียงที่มันตีง่ายๆก่อน เฮ้ย น้ำเงินตีง่ายสุดแล้ว เท้าเพราะอะไร มันมีแต่ไก่ ไม่เชื่อก็ดู ไก่หนึ่งตัว ตกไปตายซะอีควาย ตอนนี้เพื่อนเราได้ทำการบอกกับเราว่าเฮียบูคนเนื่องจากอ่านหนังสือไม่ เพราะเนื่องจากความขี้เกียจอ่านหนังสือของกู นี่แตก บอกคำเดียวดาบพี่นี่แบบมันตีได้แบบรอบตัว เหมือนมีตาแบบสี่ตาอยู่ เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่มี โอ้โห ไอ้สัตว์ซื้อไม่ทัน คือเมื่อกี้ผมจะกดซื้อนี่ครับ โอ้โห เหี้ยซื้อไม่ทัน คือเมื่อกี้ผมนึกว่าได้ไอ้นี่มาแล้ว ไอ้นี่วะ ที่กันตก ไอ้เหี้ยแต่คือเนี่ยเมื่อกี้ ทำทางให้เดินยากๆอ่ะ กูโคตรชอบไอ้พวกเหี้ยเนี่ย กูจะไม่เชิญไอ้คนที่แบบมันทำทางให้กูเดินยากกันนะเว้ย เพราะกูนับเลยว่าพวกมึงเป็นคนที่ไม่มีสมองอยู่ในกลุ่มที่แบบทำทางให้กูขี้เกียจเดิน เนี่ยมันทำทางนะ กูถามดิ ตอนที่มึงจะหนีศัตรูอ่ะ มึงจะหนียังไง หรือหนียังไง อาจารย์สอนไว้ โอ้โห มึงเดินทางสบายแบบนี้เหรอ แม่งเสียวนะเว้ย แป๊บหนึ่ง กูอ่ะ คนจริงเว้ย กูให้พวกมึงเลย 10 ตัว มีที่กันตกไหม สัมผัสได้ถึงความร้อนของกระบาลของตัวเองอะที่แบบมันร้อนแบบนรกแดกหัวกูอยู่มั้ง ไอ้เหี้ย ไม่ได้ทำบาปทำกรรมแต่รู้สึกตอนนี้หัวรู้สึกร้อนเป็นพิเศษเลย ใครว่าปาบอลไฟมาหาเตียงกู ไอ้พวกเหี้ย ใครบอกกูสิ บอกกูหน่อย ไอ้สัตว์ อยู่ว่ามึงปาเตียงตัวเอง บอกข้าสิ เจ้าเป็น <laughs> เคยก็ด่า เออ มัวตัวไปก่อน โมโหใครก็ระบายที่คนเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็เปลี่ยน ตอนนี้วันนี้ ไอสัตว์จะทำคลิปดีๆหน่อยก่อนที่กูได้ไปเรียนไม่ได้ โอ้ย ไอ้เหี้ย มึงจะทำมาพ่อหาแม่ง กูด่ารอบพ่อรอบแม่ได้เนี่ย กูขอร้อง กูกราบตีนนะ พี่ครับ ถ้าพี่มันดูคลิปนั้น ผมจะบอกให้พี่นะ ทำแบบเนี้ย มึงกายใครเดิน <laughs> คือต้องพูดอะ คือแบบไม่เข้าใจจริงๆอะ คือกูไม่รู้ว่าเขาติดตามช่องกูไหม ถ้าติดตามกูขอพูดตามตรงๆเลยนะ คือไม่อ้อมค้อมไม่อะไรนะ เพราะเนื่องจากปากกูที่มันด่าได้ทุกคนอยู่แล้ว คือทำให้ใครเดิน และใครอยากเดินด้วย ถามก่อน ถ้ามีใครอยากเดิน กูอยากเกิด มันเป็นคนประเภทไหน มันต้องโรคจิตแน่ๆที่อยากเดินทางสูง ไม่เดินทางปกติ คนปกติเขาเดินกัน คือกูเป็นคนปกติที่อยากเดินทางปกติไม่ใช่ทาง100 เมตรแบบนี้ ไม่ใช่ทางที่โต้หาประตูสวรรค์เว้ยกูอยากเดินทางประตูปกติ กูอยากเดินทางเดินปกติไม่ใช่ทางที่จะพาไปหาประตูสวรรค์ มีให้กูป่าวะ แฮ่ แฮ่ ยาฮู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  มันไม่เห็นกูมันตาบอดสี มันตาบอดสีมันตาบอดสี มันตาบอดสีกูบอกแล้วมันตาบอดสีมันไม่เห็นกู นี่แตกไอ้เหี้ยแตกแตกบอกเดี๋ยวกูเก่ง ไอ้เหี้ยกูลืมไปเหี้ยบันไดมันยังมีอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวที่แม่งมีบันไดค้ำตีนอยู่ ต่อไปก็เหลือน้องเหลืองใช่ไหมที่แบบมันห้าวเกินหน้าเกินตาเกินความเป็นจริงไปแล้ว มันทั้งห้าวเกิน บอกแล้วเนี่ย นี่คือน้องแดงที่อยากตาย คู่อริของกู จะขาดใจร้องนึ แอปเปิลแอปเปิลแสงแสบลาย โอเค โอ้ยเหี้ยเหมือนเขาปรับว่าปกติมันเก็บแอปเปิลได้ตอนที่100เนี่ยเอาจริง ถ้าจำไม่ผิดมันกินได้ไม่ใช่เหรอวะรู้สึกมันเขาจะปรับ กูคิดเป็นป่าวะ แต่ไม่น่าจะคิดเองหรอกน่าจะใช่ เอาไอ้ฟาเตียงไอ้แดง เป็นคู่อริของกูไม่พอใจไหม เออเป็นคู่อริอย่างแท้จริงเลย อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันคือคู่อริของเรามันทำให้เราอาจจะตายได้ ไอ้เหี้ยตาตาจะขาดกูจะตาจะขาดจะตาจะขาดแล้วจะขาดใจแล้วโอ้โห จะคุยกับรากมะม่วงรากมะม่วงตามหากูแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแมง แป๊บนึงขอซื้อของก่อน ดับเสียงไปเมื่อกี้แม่งเสียงโคตรเที่ยเลย โอ้ยเหี้ยคือตอนนี้ไอ้แตงเอ้ยไอ้แดงแม่งแตงมันก็ไม่แตกไงคือเราก็สู้มันยากก็คือตอนเนี้ย เพื่อนระวังหัวด้วยหัวเดี๋ยวหัวแตก พูดจริงนะเดี๋ยวหัวแตก เออได้ของที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวกระโดดไปสู้มันละ เพื่อนกูบอกให้นะเว้ยมึงควรสู้บนไม่ใช่คนลงมาหากูเพราะกูคนจริง ไอ้เหี้ยนี่แม่งมึงโคตรให้กูเกินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ตีกูเกินตีเก่งจัง เป็นนักตีที่เก่งมากเลยเว้ยกูต้องแบบต้องสู้กับมึงสู้กับไอ้เหี้ยนี่เหมือนสู้กับเหวอะ ที่ทำให้เราตกได้ทุกอย่าง ไอการตอบบล็อกกูเริ่มเพี้ยนละ บอกเพื่อนก่อนว่าให้มันรู้ไปรอบๆเลย โอ้วันนี้เวลาก็ผ่านมาไวอีกแล้วไอ้เหี้ยด่านนี้เล่นทีไรแม่งไม่เคยดีทุกที อ๋อเตียงมันแตกแล้วคือเพื่อนเราตีแล้วใช่ไหม โอ้ดีใจว่ะไอ้เหี้ยที่เตียงมันแตกเตียงไอ้ของไอ้เหี้ยนี่แม่งควรแตกไปตั้งแต่แรกแล้ว เพชรวันนี้ก็ไม่ได้เก็บเลยส่วนเพื่อนเราก็ยืนโง่ตะไปอยู่ตรงนู้นซะเอาเดี๋ยวนะ ถ้าเพื่อนเรามาตีนี่อยู่แล้วน้องรักกูล่ะ เดี๋ยวบอกนะน้องรักเราไอ้เหี้ยง่วงเฉยอยู่ดีก็คุยกับราม่วงแล้ว เป็นลมแดดใช่ไหมไอ้เหี้ยกูว่า ตีกูนี่คือตีเข้าไหมกูทำหน่อย ตีแม่งมดกัดยังเจ็บเบาการตีของมันอีกอะมดมันยังตีกูเข้าเสีย2 damage ไอ้เหี้ยนี่มันตีเข้าแค่1 damage อันนี้คือมึงตัวอะไรกันมึงเป็นคนอยู่ตัวเอง มดยังตีแรงกว่ามึงมึงเอาอะไรมาสู้กับมด เสียฟาดคนหมดไอ้เหี้ยตีมดตีแรงว่ะ กูฆ่าไม่เลี้ยงอะนะกูฆ่าแบบเอาให้มึงแบบรู้ไปไอ้เหี้ยแดง ไอ้แดงเป็นคู่ริกวบมึงต้องเจอคนอย่างกูนี่กูไอ้เขียว งูจากเปล่าไอ้เขียวน้องเขียว เฮ้ยของอย่างเยอะแต่เสือกไม่ได้ใช้สักอย่างไอ้เหี้ยไม่ได้มาใช้ซื้อของเลย ไปใช้ยืมนี่ตีนอยู่ เฮ้ยเฮ้ของของข้า ข้าสัมผัสได้ว่ากูต้องชนะเพราะกูเก่ง ไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วเล่นแบบเทพๆอะไม่ได้เล่นนานแล้วปกติเล่นแบบเด็กๆคนบ้าแบบเล่นกันอะ ได้สักทีเหี้ย ช่วงนี้แปลว่าพอไปกดตรงไหนปุ๊บมันก็ชอบไปต่อทางตรงให้กูตรงนั้น เอาไอ้เหี้ยมันเสือกประกันบล็อกด้วยหิน หาจุดก่อนดีกว่า เฮ้ยมันงูมันตาบอดสี ว้าวครับคุณงูไอ้คนงูไอ้กระบือตีแม่งเลยไปของเล่นให้กูซะ เฮ้ยไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอกงอกง่อยไอ้สี่มือไม่มีไอ้ความเก่งไม่ประเสริฐ ไอ้คนไม่ประเสริฐ ไอ้บาซิลไอ้ลูกตุ๊ด ไอ้ไก่กาปลากระป๋อง นี่ไอ้คนตีน้อยกว่ามดอยู่ไหนวะตีเบามดอยู่ไหนวะ มันอยู่ใส่พี่ตีมัน มึงใช่ไหมไม่ใช่ นั่นไงมันไอ้คนที่ตีเบากว่ามด มึงมาโดนกูนี่พลังของกูอะมันตอนนี้มันเริ่มแบบมือกูเริ่มคึกละมือมันเริ่มแข็งๆแล้วมันเริ่มอยากระบายใส่คนแล้ว นี่กูปาดหน้าแม่งไอ้เหี้ยหมัดปืนดาบไม่ต้องใช้ซีโฟแม่งเลย ตัดไปตาต่อไป โอเคก็ตัดมาตาที่สามครับตาสุดท้ายก่อนที่กู คุยกูเบิกไปซื้อดาบสองแท่ง ต้องบอกเลย คือพรุ่งนี้ผมกลับว่าจะคิดอยู่ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการพูดไปแบบชุมนุมการไปเจอหน้าเพื่อนวันแรกดีไหมแบบไปโรงเรียนวันแรกอ่ะก่อนที่ไม่เจอแบบหน้าเพื่อนประมาณ90วันได้มั้ง คือผมจะทำคลิปดีไหมครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าทำหรอกเพราะจากมันไม่ค่อยมีน่าจะไม่ค่อยนาน คือน่าจะไปยืนฟันเขาบนโดนเขาพูดว่าต้องมีกฎอะไรนู่นนี่นั่นบุกกุลิกกิ๊กนู่นนั่นประมาณนี้ น้องบุดเลยเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดมันกระจอกมันโง่มันตาบอดสีมันไม่ยืนเห็นบอดสีไป เฮ้ยน้องน้องน้องขอของ เฮ้ตีเหมือนมดกัด แต่กูไม่ตีมันหรอกกูอยากตีเพื่อนมัน ตายซะอินกระจอก ไอ้เหี้ยไม่ให้เอาตีหรอมันหนีมันหนีมันหนีเป็นยุง เฮ้อกูลื่น ตีคืนดิอย่าตีกูถ้ากูไม่อนุญาตให้ตีน้องสาว อ๋อบล็อกตรงนี้ต่อไม่ได้ คือกูต้องวิ่งไปตีมันใช่ไหม น้องเหลืองจ๋าน้องเหลืองได้ยินพี่พูดไหมจ๊ะ น้องเหลืองอ่ะถ้าอยากไปคุยรักม่วงไวๆอยากได้ก็มาหาพี่นี่ อู้หูกูลื่น ไอสัตว์พื้นแม่งลื่นพื้นมันทำด้วยเหี้ยปะทำไรใช่ไหม ถึงลื่นขนาดนี้ ฆ่าไปตั้งสองตัว อย่างนี้ต้องแบบเอา ว้าวน้องรักของข้าน้องรักเบอร์สองสุดที่สุดห่วงในการต่อยกับคู่อริของเราแล้วครับนั่นคือน้องแดง ดีมาก เอาว่าไงน้องเงินตัวท้าย นี่ตายปะ แตกไปทันตาโดยที่แบบยังไม่ตั้งตัว ดูดีก็เสร็จแล้ว ว่าไงครับน้องแดงพี่จะยืนฆ่าเจ้า หมัดเปล่าพอ หมัดความเร็วแสงตุ๊บ พี่เร็วจัด หมัดพี่เร็วถึงกลับมันไม่รู้ตัวแล้วก็ตกไปตาย <coughs> เป็นความขี้โม้ ความขี้โม้ดับเวลเกิน99 นี่ใช้พันธุ์แฟตอยู่ เฮ้ น้องน้ำเงินจ๋า น้องเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่ต้องไปกระทืบ ไปตบหน้าน้อง ไปทำร้ายน้อง แล้วทำการชักให้น้องถึงกับขาดใจ จนน้องต้องบอกว่าขอยอมแพ้ ไอ้ที่ชักไม่ใช่พลอยนะ ไอ้นี่ชักว่าว ว่าวจุฬาเนี่ย บอกคำเดียวเคยมีเยอะ แต่ตอนนี้ชักไปหมดแล้ว ชักไปโดนต้นไม้มั่ง ชักไปโดนหลังคาบ้านเพื่อนมั่ง <coughs> แต่บางครั้งส่วนใหญ่จะชักโดนหลังคาบ้านเพื่อนส่วนใหญ่ ดีมาก น้อง เอาให้มันรู้แล้วรอบไป นี่ เฮ้ย จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ มึงจะหนีไปไส ตายซะ ไอ้โง่ ไอ้เหี้ย เสียงแม่งเจ็บคอวะไอ้เหี้ย ว้าว นั่นไง ตัวสุดท้าย น้องรัก เจ้าอ่ะ อย่าปิดเลยให้ข้า เอาไอ้เหี้ย ใช่น้องไป นี่หมัดเปล่าพอ มุนดำ มุนดำมือ เฮ้ย กูใช้หมัดเปล่าไล่ต่อยเนี่ย รู้จักเปล่า ผ่านหมัดเปล่า วัดเส้าหลินเอา รู้จักเปล่า อาจารย์ยิปอะ ยิปยิปอะ ก็ชนะ แต่พอดีไม่ที่หนึ่ง เพราะจากให้น้องรักแม่งฟาร์มเตียง แล้วก็ขุดฆ่าผมไปมากมาย คลิปนี้ โอ้โห ก็ยาวตามเคยครับ ไม่ได้ค่อยทำคลิปยาวแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่คลิปเมื่อวานเลยคลิปที่แล้ว ที่นอนวันนี้ก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วครับ นั่นคือทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ ที่นอน ช่วงเวลานี้มันก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วครับ นั่นคือขอบคุณทุกคนครับที่มาเล่นกับผมครับ ไอ้น้องคนนี้ แล้วก็น้องรักเบอร์ 2 ของผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับ นั่นคือการจบคลิปครับ ไอ้เหี้ย พูดไม่ค่อยชัดเลยไอ้เหี้ยกู มันถึงเวลาที่เราต้องจบคลิปแล้วกันครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม